3 วิธีล้างพิษตับลดไขมันเกาะตับโดยไม่เสียเงินแถมเหลือเงินอีกนะครับ วิธีที่1นะครับแนะนำให้งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเหล้าขาวเหล้าสีไวน์หรืออะไรก็ตามนะครับที่เป็นแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์เหล่านี้เป็นสาเหตุหลักที่จะทำให้ไขมันเกาะตับ และยังทำให้ตับอักเสบอีกด้วยนะครับ วิธีที่ 2 แนะนำให้ลดน้ำหนักนะครับ ใครก็ตามที่มีภาวะอ้วนลงพุงหรือมีน้ำหนักที่เยอะมาก อย่างรูปด้านบนนี้ ตัวนี้เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับ ที่จะทำให้ไขมันเกาะตับ และยังทำให้เกิดพิษในตับอีกด้วยนะครับ น้องแนะนำให้พี่ลดน้ำหนักลงมาอย่างน้อยประมาณ 7-10% นะครับของน้ำหนักตัว พอแค่นี้ไขมันเกาะตับของพี่ก็จะค่อยๆลดลงแล้วครับ วิธีที่ 3 เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ให้ดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็ทานผักผลไม้ให้เยอะมากกว่าเดิมนะครับคำว่าดื่มน้ำไม่เพียงพอนั่นหมายความว่า ผู้หญิงนะครับให้ดื่มประมาณวันละ 2.7 ลิตร และผู้ชายให้ดื่มประมาณ 3.7 ลิตรนะครับ เพราะการดื่มน้ำและการทานผักผลไม้นั้น จะเป็นตัวช่วยในการชำระล้างสารพิษต่างๆครับ และยังช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับ เพียงแค่นี้ตับของเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นแล้วครับ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่รับชมวิดีโอนี้ ถ้าพี่สงสัยข้อมูลอะไรตรงไหน หรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ